อัปเดตภาพการยกยอดของน้องบุตรชมพูนะคะ เนี่ยค่ะเราครอบตอน้องไว้ เราใช้แก้วใส่ครอบโดยการตัด ตรงนี้ให้สูง ตัดเป็นช่องว่างค่ะ แล้วเราก็ครอบตอน้องไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ตอตรงกลางของเขาโดนน้ำเห็นไหมคะแล้วเวลาเรารดน้ำเราก็ไม่ต้องห่วงเรารดแบบมันฉีดหรือว่ารดจากข้างบนได้เลยเห็นไหมคะ ครอบไว้ทุกตอเลย อันนี้ก็ตัด เป็นเทคนิคค่ะ นี่ก็ตัดเหมือนกัน ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้บุตรเหลืองพีชที่เรายกยอดออกต้นจิ๋วๆ นี้เราไม่ครอบเพราะว่าน้องใบกว้างเกินไป ตัดให้ลึกจนยอดเขาไม่แทงออกมาแล้ว ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินทำให้ยอดเจริญเติบโตค่ะ เขาก็จะไปเจริญที่ตาแทน อาทิตย์หรือ2อาทิตย์เราจะเห็นน้องแทงหน่อออกมาเต็มเลย จริงๆใบนี้กับใบนี้เราดึงออกได้นะคะ แต่มีความรู้สึกอยากจะเก็บไว้ดูค่ะ อันนี้ตาสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าเขาแทงมาในตาแบบนี้เราก็จะได้บุตรชมพูอีกมากมายหลายต้นเลย เพราะว่ารากของเขาทุกต้นค่อนข้างดี นี่ค่ะ อันนี้ก็ชมพูมีตาอยู่ข้างล่างเยอะเลย พามาชมอัปเดตตอของน้อง แล้วก็การดูแลตอของเขาว่าเราทำยังไงค่ะ เป็นเทคนิควิธีที่เราปรับได้จากที่บ้านค่ะ เราก็ตัดให้กว้างหน่อยไม่ให้ไปโดนก้านเขา แล้วก็ตัดตรงนี้ให้สูงหน่อย ไม่ให้ก้านเขามาโดนตรงนี้ค่ะ จะได้ไม่กระแทก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีชมพูเยอะแยะมากมายต้นน้อยๆงอกมาเต็มเลย